ครับวันนี้รุทธนะมีเรื่องเล่า จะพาท่านมาชมพระที่รุทธนะมีนะครับ องค์นี้ เสนอขายที่ราคา 1,500,000 บาทนะครับ เป็นพระสมเด็จ ถ้าดู คร่าวๆก็น่าจะเป็นเหมือนพระ บางขุนพรหมกรุบางขุนพรหมนะครับเพราะมีคราบกรุ เป็นพิมพ์สังคติ ไม่มีหูนะครับ พิมพ์สังคติไม่มีหูนะครับองค์นี้ เสนอราคาที่ 1,500,000 บาท เป็นราคากันเองนะครับ เดี๋ยวเรามาขยายดูว่า พิมพ์นี้เนื้อหามวลสารเป็นยังไงครับ นี่ครับเราขยายสุดเลยนะครับเราจะเห็น รอยแตกระแหงต่างๆรอบๆองค์พระที่เป็นธรรมชาติ นะครับ เห็นซุ้มต่างๆ พระพักตร์ของ พุทธศิลป์องค์นี้จะเป็นเหมือนกับเม็ดพริกไทยนะครับ ตรงพระอุระนะครับคือหน้าอกจะมี เนื้อเน่าเข้าไปครับเหมือนมีไม้นะครับมีผงไม้แขนเป็นวงกลมนะฮะ แผนเป็นวงกลม ส่วนต่างๆครับก็งดงามนะครับ มีการแตกลายงา มีเนื้อเป็นจ้ำๆนะครับเป็นมวลสารผงพุทธคุณมวลสารต่างๆนะครับ ดูที่ชั้นฐาน นั่งบน บัลลังก์3ชั้นนะครับ เราจะเห็นบัลลังก์นะครับเห็นตรงนี้นะครับเป็นเนื้อ เน่าเข้าไปนะครับเนื้อเก่ามากครับองค์นี้ เก่าจนไม่รู้จะบอกว่าเก่าขนาดไหนนะครับองค์นี้สวยมากสวยงามมากครับ สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ พอดูด้านหน้าเสร็จเรามาดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลัง เราเห็นมวลสารผงพุทธคุณเนื้อดำเนื้อแดง นะครับเนื้อดำ เนื้อขาวนะครับ เม็ดพระธาตุนะครับเนื้อแดงเนี่ยนะครับนี่มีเนื้อแดงนะครับ เนื้อแดงอาจจะน้อยนะองค์นี้แต่ก็มีนะฮะ เนี่ยครับเราเห็นความเก่าของมวลสารที่เก่าครัก กำครานะครับ 1,500,000 บาทนะครับองค์นี้ รุทธนะมีเรื่องเล่าก็จะเอาพระพิเศษมาให้ชมนะครับ องค์นี้สวยงามมากนะครับเนี่ยดูข้างนะฮะ ดูข้างโอ้โหเห็นมวลสาร ที่เก่ามากนะครับเนี่ยขยายดู รายละเอียดนะฮะ เนี่ยดูครับดูความเก่านะครับอายุเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับองค์นี้ นะครับเนี่ยดูข้างซ้ายข้างขวานะฮะ เนี่ยดูมวลสารดูความเก่า สวยงามมากครับพระองค์นี้ นี่ครับ เนี่ยดูด้านล่างนะครับ ด้านล่างด้านบนนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือความงามของพระสมเด็จ แท้ๆนะครับ ที่หาดูยาก ครับเนี่ยฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับดูด้านข้างนะฮะ เนี่ยครับความงามของพระสมเด็จพิมพ์ สังฆติไม่มีหูนะครับนี่ฮะดูด้านข้าง นะครับสุดยอดแห่งความงามจริงๆนะครับผมบอกให้เลยนะครับ พระองค์นี้นะครับเนี่ยฮะ ดูครับความงามขององค์พระนะครับ ผมบอกเลยครับว่าสุดยอด ของ เนี่ยฮะ ดูได้นะครับ ดูความงามนะขยายดูนะฮะ เนี่ยฮะขยายดู เนี่ยครับขยายดูมวลสารนะครับ ครับ ดูซ้ายดูขวานะครับ นี่คือความงามของพระ พิมพ์ นะครับ บางขุนพรหมนะครับ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังได้สร้างและบรรจุกรุไว้ที่วัด บางขุนพรหมครับ ครับ เนี่ยกรุบางขุนพรหมครับดูด้านหลังโอ้โห เนี่ยนะครับดูยิ่งดูจุดนี้นะครับโอ้โหเม็ดมวลสารครับ ไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องสืบนะครับ โอ้โหดูแล้วเนี่ยถ้าได้เอากล้องส่องนะท่านจะไม่อยากวางเลยนะครับองค์นี้ สวยจริงๆครับตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ยองค์นี้สวยงามมากครับ นี่ครับนี่คือพระสมเด็จแท้ๆนะครับ ครับ ครับผม นี่ครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ถ้าท่านใดสนใจแล้วก็คิดว่าอยากเป็นเจ้าของก็ นะครับในราคา 1,500,000 บาทนะครับองค์นี้ครับสวยมากครับสวยงามจริงครับเกินคำบรรยาย ครับผม ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ท่านี้นะครับ